โดนแล้วครับ มัดเอา เหยื่อของเฮมากี้อีกแล้ว
กันเลยวะเด้อ
เออ
ขึ้นเลยไหมมะ
ลูกว่าไม่กล้าใช่ไหมไม่ปือ
ก็นะรู้
เออ
ตัวไม่กัด
จับขึ้นมาเลยจับขึ้นมาเลย
เหมือนไฟโม่
แค่แจ็คแค่จับขึ้นมาขึ้นเลยไหม
โอ้ล่าว ไม่หมดหมดแล้วรอบนี้นี่ทางเราเนี่ย
ดึง
อืมได้ลูกกลัวแล้วมาดีไป
เอาถือถือ
ถอยถอยถอย
เออตาช่วยไง
ถุงมือมา
เราอยู่ที่
ไม่ต้อง ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยไม่โยกปื้ออุ้ย
ไม่ยอม
เงินก็ไม่ยอม
นี่ยังไง
เงินก็ไม่ยอมมาเรากุดทองกุดไอ้นุ่นเดียว
ตายไปเดิน ขึ้นเลยไหม
ไม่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 ดันกันทางนี้ด้วยกันนะ มันอยู่ทางนี้ด้วยก่อน ไม่ต้องข้อมูลก็ได้
เล่นไปเล่นไป
ร้อยหลาไม่มากีฬาเนาะ
เฮ้ยมากี่ ใช่ไหม
ร้อยบาท
เดี๋ยวว่าเป็นโจลี่เป็นซากนะเว้ยเฮ้ยตัวนี้ตาย
ไม่เล่นนั่นนะเด้อ
ไม่มีเบเตอร์เอาแล้วลาวอีกแล้วครับอีกแล้ว
วิ่งได้จริง
ตัวเรา
ไป
ห้องเลย ห้องว่าเราอะไรกันนะเพิ่มไม่เพิ่มไม่ถึงโลเลยห้องว่าเราไปกัน
<laughs>
อย่างนี้นะ
เดียวระวังมัน
ใส่นั่นหลังมานั่นหลัง
จับเอาวันนั้นเลย
เนี่ยว่า ไอ้นั่นเกี่ยวพุ่งวันนั้นเบอร์ ตาตายวันนี้นะว่า
เดินไม่เดิน ตายอยู่ไหม
ได้อยู่ได้ อันกดได้เลยเจ๊
ตายอยู่
โอเค
โดนไหมมัด
ขี่มัน
มาเลยครับสิบโลครับจอนเล่
ขี่มัน ขี่มันช่วยปากได้ด้วย
ไม่ปืนหาง
ตัวอะไรไหม
มาดีมาดี
เกเลยนะวะ
จอนเล่
คุณกันไม่สมประกอบกิ่งกันแน่เลยมา
จากเวนวันนั้นเลย
ยืนเลยครับยกขึ้นยืนเลย
เออยืนกันได้ไหม
ยกขึ้นยืนเลย
เดี๋ยวขึ้นยืน
เห็นไหมเดินกอง
เป็น เราเบื่อเองลัง
ล้างมาครับ
ไม่มีแล้วนู่นนะ เปิดตาไม้
อีรอนมันเร็วกันชักจะเร็ว
ถ่ายรูปความช่วย มาแล้วนะเข้ามาแล้ว
คันไก
คนช่วยหางต่ออุ้ยโหโลโอเคเลยว้าวฮาโลครับ
โอ้ย โอโล ใส่เดือมานั้นเลยวะเด้อ ใส่เดียวเลย
เอามันมาเอามันมา
มันปือโอ้ โอ้ลอ
เอาครับซื้อเลย ซื้อเลย
มัดเราโดนเรียกว่าป่าเลย
เชโลเรือ
อ๋อเหรอมัดเราได้ไหมมัดอัดต่อนะ
วันนี้ โดนครับ ประมาณ สี่โลเซโลเซโลเรือ โอเคครับ
อ๋อเหรอ
สุดยอดครับสุดยอด
เช็ดไหมมัดเหนื่อยไหมมัด
วัดไอ้นี่